กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์ ศูนย์หกสาม ครั้งที่ เก้า วันที่ เก้า เดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด บัดนี้เป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ เก้า ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tisaraṇaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmittamaṃ tayampi tayamhipi tatheva tathā tiṭṭhante ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci care ti ca pātubhūtaṃ gambhīrapaññavinayaṃ atiduddasatthaṃ อติทุกสัทธัง วินยูหิปันทิตาตาชะเนหิวิชัตทะรูปังโลกัมหิหิเกหิจิกายัจจุปาลพินิยังเกสิเกสัจจิสุทธิสุวิทังคุณกายตะยะ นะเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมหิสุตัมปิสมุปัสสตังมนะสิสุทธปัสสาททานังปุญญัติกานะมาสมุต ปะตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะ สารนังคตานังปูชาระเหสุ ปะระหัง อภิปูชเนยังนิพพา นาสัจฉิกิริยายุปนิสสัจจัตถังสมากิเลสมาละโสธนะสิทธิยาจะ สาหูหิ อัฏฐกุสเลหุปเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรนังคมะยีนีวะ เยมะ ตัสมาหิตังติระตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคเนนิคณเนสุนัมัสสมานาปูเชมะจาปิสะสตังปุ สุปัสสุปสันนจิตตาปัฏฐานุ ปาริจ ริยาสทารตาจะ ปุณเนนะปุญเยนะตัถะสุเกเตนะสุขีภะเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะ ธัมมวินยัมหิปนานะภูโตโลกุตตราภิสมโยนิตโยสุพุชชังโตสัต สัต ตัสโสปนิสสะจะยะจะมายายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตปุ สุปสาทการโรบทที่แปด โยจักขุมาโมมหพลาป กัตโทสามังวัสสุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิ โมจยันโตปาเปเสเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทัตยังวินายกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสตุเมธัมโมชะโยชะโท ทะโย ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสุทังทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมทารัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันปทาหังตันเชสสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสตุเมสัพธัมมานุเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปูปกิเลสเทตา สันโตสมัง สันโตสยังสันติชิโยชโกโอจะ สวขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพัทังสมสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสตุเมบทที่เก้า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาตัสเสวะเตทินิทะนะโมมหาสัทธังสาปิวิสุทธศีลทินทิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนัตตยสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะสัสสะ วัตถุตยัสสะปินะโมกะลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะ วิธิมหิโมหิเตชวาบทที่สิบ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเประวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคยทิติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกจะอัตโขจตุนังสุทวาสากายเยนานังเทวนังเอตทะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกจะยานุนะมายามปิเยนะภควาอเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติกิอิมังทังอภาสิ ปัจเจเวคถาภาสยามาติอาถาโคเตวทาเสยยะถาปินะนามะพัลลวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังปาสาเลยะปัสสาริตังวาพาหังชามิเฉยะเอวะเมวะสุตวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุตระหโตสังปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอันทักสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหิ อิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชสังคันเตติ อัฏฐโขภอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตระภิกขโวสมาทะหังสู่จิตตังอัตโนชุอัตโนอุชุกมกังสุสารถิวานิตานิฆาหิตวาอินทรียานิรักขันติปันติตานิอะระโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ จิตวะขีลังจิตวะปริคังอินทคีลังโอหะจะเมชาจะ เตจารันติสุทวะสุทาวิมาลาจักขุ มัตตาสุทันสูตุ นาคาติอัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสเต ทสาเสนะเตคัมมสันติอปยาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายาปาริปุเรนสันติติอัฏฐโคภควาภิกขุปอามันเตสิเยภูยนะสันภคเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติ ตถาคตังทัสสนายภิกขุสังขจะเยเต เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามันทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ อรหันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภควิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมานาสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัม พันเตติโขภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยะถะภุมา ตาทัสสิตาเยสิตาคีรีคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวรัลลินาโม โลหะมสังพุโน โอทาตมนัสสาพุทธาวิปัสสนมนะลาวินาพินโยปัสวัสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสทาสาวเกสารเนระเตเทวากายาพิงกตาเตวิชานาถภิกขโวเตอาจปมักกรุงพุสตวาพุทธศาสนังเอสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตะสมัคทขุงสหัสสังหัตถ สัตตดิงสตังเอไกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกต นันตมัทธขุงทิชาสภาภุกาหุง ตัสจะสพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสารเนระเต เทวกายาพิงกตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปปุโส สัตตยตัส สัตตะสหัสสาวยขาภูมากปิลวัตวะอิทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยิสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังชาสหัสสาหิมะวตายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลา ติสหัสสายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขาย นานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานัตเตวันนิโน อิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนัง ภุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสหตาสหัสสังยักขานังปริยุปสาติภุมพิโรราชคหิโกโสภคสีมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชารัตตระโคปสาติคัตนังปฏิปติมหาราชายสสิโส พุตตปิตสาภหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสสิโนมุตมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังทักขินัจจทิสังราชาวิรุโหตปสาติกุมภานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรุ วิรูปโขปสาตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตสาภหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนัง อุตรัจจทิสังราชาวิรุกุเวโรตปสาตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตสาภหโวอินทนามามพลาอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุง ภิกขุนังสิมิติวนังปุริมัจจทิสังรา ปุริมัตทิสังรัตตระโขทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรทิสังจัตตารโรจะเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทละมานาอันทังสุวานีกปิลวัฏเวเต เตสังมายาวิโนสทธาอาคูวันจะวินาสทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะเวพุโตสหจันทนาโมกามะเสโสจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาสลีจิตตเสโนจะคันทัพโพนะ โรราชาสโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวาติมพลูสุริยชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมติวนัง อัฏฐาโคสหอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกาลัมพรัตสตระอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอระวโนมหานาโคโสปะคาสิมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหารันติทิพา ทิพา ทิชาปะขุปะขิวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติสิเตสนามัง อภยันตทานาคานป คานราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสีพุทโธสันนาหิวจาหิอุปหยันตรานาคาสุปันนาสรนามกังสุชิตาวชัยระหิเทนาสุ สามุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราคานเวคสาเวปติจติ จะปหาราโทมุนีจุสหสตจะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสันในตวาภริงเสนังลาหุพัทธปกาขมุงสมโยธานิพัทธเตภิกขุนังสิมิติงวนัง โอปาจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถากมุงวรุณาบารณาเทวะโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตเตวันนิโนอิทิมันโตหิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะ อาสอาสมาจะเทบุ จะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันธมาคูปริคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปริคิตานัคตานิปุริคตานิ ปุริขตวาอาคูมันทละวหากาวาสโน วาสุนังวาสโวเสโทสโวปคัสสิมิติงวนังทัสเตกสตากายาสเพนานาติวันนิโนทิมันโตหิติมันโทวนะมันโตยิสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสิมติงวนังตถาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาราวิรัง สิขาริวะอาริธกาจาโรชาจะอุมมาบุพ บุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิระอาคูอาคูวาสวสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนติวนิโนอิทิมันโตหิติมันโทวนะมันโตหิสสิโนมัทมนาอภิกมุงภิกขุนังสิมติงวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาติตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเจจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนเทไท ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนติวนิโนอิทิมันโตหิติมันโทวนะมันโตหิสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมติงวนังสุกุระสุกากรุมหาอรุณาอาคูเทวะ เทคะนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหาระคชาสมิกาจายสัสโนทานายังอาคาวชโน โยทิสาอภิ วัสติทัสเสติสถากยาสเพนะติวนิโนทิมันโตหิติมันโทวนะมันโตหิสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังขีมิตาตุสตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิติกาลามาเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานะรัตโนอาคูอาคูปรณิมิตาตาเสเททัสสากายาสเพนะติวนิโนอิทิมันโตหิติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวนังสเตเตเทว นิกาสเพนะนติวนิโนนามันวเยนะอาคัตถุงเยจันเยทิสถิสาธิสาสหปวุชตะมะขีลังโอคตินนะมะนาสวังทักเขโมตะคตารังนาคังจันทวังอสิตาสยิ อาสิตาติตังสุพรมาปรมะโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนัง กุมารโรติโสจะโสภคาสิมิติวนาสหสพมโรกนังมหา พิติทัตติสุอุปปันโนอชุติมันโทพิสมากายโยยะสิโส ทัสเสทะอิสราอาคูปวัตปเจกวัตติโน เตจัสสะมัชฌโตอาคาหาริโต ปริวาริโตเตจะสเพอภิน กันเตสินเทเทเวจพมเกมาราเสนาภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันทถะพันทถะราเคนะพันธมัตตโวสมันตาปริวาเรถะมาโบมุจจิตตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจะสรังกัตวาเทระวังยถาสปวุตโกเมโคทนัญญโตสวิชโกโตสทา ตถาโส ปุต ปัจจุทวัตถิสกุตโทอายังมเสตจะสพังอภินยะวะวิคิตมานะจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสรเนรเตมาราเสนาภิงกตาเตวิชานาถาภิกโวเต จะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเคหิปกามูเตสังโลมปิอิทิยุงสเพวิชิตมังสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมตันติสาภูติหิสาวกาเตชเนสุตาติ